แนะนำเทคนิคการเล่นเกมรับครับ เมื่อเจอกับท่านี้ครับ ท่าบังบอล ให้กด แอล สอง ค้างไว้ แล้วก็บังคับทิศทางครับ ตามเข้าไปประกบติด ก็จะผลักนักเตะได้นะครับ อันนี้เป็น Feature ใหม่ของ FIFA 17 แล้วก็ใช้ในการตามประกบติดแบบนี้ เพื่อไม่ให้เกมรับของเราเสียตำแหน่งครับ ทำให้คู่แข่งเล่นยากขึ้น คือเราเล่นยังไงก็ได้ให้เขาพลิกบอลได้ยากยิ่งขึ้น แล้วก็ยิงติดแบบนี้ หรือแบบนี้ครับ ถ้าเขาเลี้ยงมาเราก็แกล้งปล่อยสักนิดครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปใหม่ หรือตอนเตะมุมใช้สกรีนคู่แข่งผลักให้เขาเสียหลัก อ๋อแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะว่าจะแย่งง่ายขึ้น นี่ก็บังครับ พอพลิกมาแล้วก็เราค่อยแย่งทันที ตอน FIFA สิบหก นี่เจอท่าบังมันแย่งยากครับ หรือใช้ในอีกแบบหนึ่งก็คือการเรียกตัวที่สองมาช่วยเราฮะ กด อาร์ สอง ค้างไว้ แล้วเราก็ใช้อีกตัวหนึ่งของเราเข้ามาแย่ง ถ้าดวลกันตัวต่อตัวครับ ก็แนะนำว่ากด แอล สอง ค้างไว้ แล้วก็ค่อยๆบังคับแล้วแย่งบอล ใช้คุมทางครับ ถ้าเรารู้ว่าคู่แข่งจะส่งบอลช่องนี้ แล้วก็ถ้าเราแย่งบอลได้นะครับ สิ่งแรกก็คือแนะนำเลยครับว่ากด แอล สอง ค้างไว้ จะทำให้เราเสียบอลยากขึ้น ใช้ในการคุมโซนครับ ทำให้โซนของเราแน่นขึ้นด้วย ไม่เสียตำแหน่งง่าย แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด แอล สอง ครับ เสียบอลยากจริงๆครับ นี่เป็นเทคนิคที่ FERN FLYWIDE ใช้บ่อยมาก นี่ครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเริ่มได้บอลแล้วกด แอล สอง ค้างไว้เลยครับ จะทำให้เราแย่ง แย่งเหลี่ยมบอลได้ดียิ่งขึ้น นี่ก็คุมโซนครับ ปุ่ม แอล สอง นี่มีประโยชน์สุดๆนะฮะ หรือถ้าใครรู้สึกว่าชอบ ชอบวิ่งแย่งบอลก็อย่าลืมกดสี่เหลี่ยมรัวๆนะฮะ จะเป็นการดึงคู่แข่งให้เสีย เสียหลักด้วย แล้วก็เมื่อคู่แข่งเริ่มเสียบอลนิดๆ ให้กด แอล สอง ค้างไว้ครับ ก็จะชิงเหลี่ยมบอลได้ดียิ่งขึ้น นี่ครับ อันนี้กด แอล สอง ทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่ครับก็ถ้าเรารู้สึกว่าเลี้ยงไปข้างหน้าไม่ได้เลี้ยงกลับหลังก่อน นี่ครับก็ใช้ แอล สอง ครับบังเหลี่ยมบอลเพื่อรอเล่นโต้กลับ ถ้าเรารู้สึกว่าคู่แข่งของเราเริ่มเข้ามาใกล้ก็กดสี่เหลี่ยมแย่งบอลเลยครับ หรือแบบนี้ อันนี้จะเป็นการเสียบบอลครับ จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำอะไรมากนะฮะ หลายคนก็ก็ทำกันเป็น แต่เดี๋ยวมีทีเด็ดครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ฮะ ตรงนี้ครับผม เมื่อเราเสียบสไลด์บอล ให้เรากด โอ อีกครั้งหนึ่งครับ จะเป็นการลุกขึ้นได้เร็วยิ่งขึ้น ให้ดูอีกครั้งครับ นี่ฮะ ลุกขึ้นเร็ว โอเคนะครับ สำหรับการแนะนำเทคนิคการเล่นเกมรับ หลักๆแล้วก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูตัวเต็มละกันว่าจะใช้ได้ผลไหม โอเคนะครับ และการชอบกันไง Like and Share Subscribe Channel fern flywide เยอะๆครับ สวัสดีครับ